ท่าเรือเกาะกูด จะออกแล้ว เรือจะออกแล้วเร่งเครื่องแก้เชือกแล้ว แก้เชือกแล้ว ถอยหลังแล้ว ถอยหลังแล้ว 22 เมษายน 2568 ท่าเรือ เกาะกูด มุ่งหน้าไปแหลมศอก เรือกำลังกลับลำ เวลา 13:03 น. 13:03 น.เรือได้เคลื่อนตัวแล้ว ไปแล้ว เขานับคนแล้ว กดนับทีละคนว่าเรือไม่เต็ม เรือไม่เต็ม ดีแล้วไม่เต็มมันไม่หนัก เคี่ยนอย่างเดียวเลย ไปไปไป ไปก็ไม่รู้ ผู้โดยสารไม่เต็มนะ เรือได้ออกแล้ว เคลื่อนตัวเต็มที่ นั่งเรือจากเกาะกูด ไปแหลมศอก วันที่ 22 เสือดำโก 2